ตั้งแต่ม.1 อะค่ะก็เรียนม.3ค่ะเรียนลีลาศม.1เรียน พวกปิงปองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ม.2เรียนบัลเล่ต์ค่ะ
อืมลูก
งานกีฬาสีมีทุกอย่างอะค่ะที่นี่ถ้าสมมติว่าคืออยากเปลี่ยนว่าเราอยากชั่วโมงพละค่ะเราอยากเปลี่ยนว่าครูคะอยากเปลี่ยนเล่นอย่างอื่นมั่งอย่างเงี้ยค่ะไม้แบดไม้อะไรมีหมดอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีอะไรนะคะ ก็คือขอครูเล่นบาส ตอนแรกพวกหนูจะเรียนว่ายน้ำ
เออมีเหรอ
พอเขา
มีมี
คือพาออกไปข้างนอกค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
พาออกไปเรียนข้างนอก
ไม่ใช่ที่คลองนี่นะ
อ๋อ <laughs> อันนี้ไม่ค่ะเวลาแค่เวลาช่วงทำงานแค่นั้นค่ะก็คือ
อืม
อืม
ช่วงทำงานก็คือจะให้ทำงานรอบผักตบอย่างเงี้ยค่ะขึ้น
อืม
อ๋อดีดีดี
นี่ไงทำกิจกรรมนะลูก
โอ้ดีจัง ดีจัง
ทำแบบว่าอะไรนะ
ช่วยสำนักค่ะ
ฮะ
คือที่นี่ไม่มีภารโรง ก็คือนักเรียนเนี่ยแหละค่ะช่วยกันทำ
อืม ช่วยกันทำอืม
ตอนตี 4นะคะเสร็จแล้วทำเวรของตัวเองค่ะ
อืม
ก็6:30รับประทานอาหาร
อืม
แล้วก็เข้าโรงครัวกันแค่นั้นแหละค่ะ
แล้วมี
คือช่วง
เด็กที่คิดถึง แม่คิดถึงพ่อมากๆไหมแล้วเขาทำยังไง
ก็คือขอครูโทรศัพท์หาครูให้ค่ะอาจารย์ให้
เหรอเอาโทรศัพท์
แต่ถ้าว่าถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆอยากลาออกให้ใช้โทรศัพท์โทรหา คือบอกให้มารับหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็คือออกได้ค่ะ ไม่บังคับกันค่ะ
อืม
คืออาจารย์เรียกว่างอไหมช่วงแรกงอนะคะ งอเด็กก็แบบครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะบอก
อืม